สถานี Banpong สถานี Banpong ลักษณะมีความประสงค์ใจขึ้นลงสถานี Banpong ตรวจสอบสิ่งของท่านทุกท่านนำติดตัวมาขึ้นลงให้ไปเรียบร้อยนะครับรถจากเส้นทางชลาที่หนึ่งครับรถ ธรรมดาขับรถที่สองห้าหนึ่งครับต้นทาง ธนบุรีต้นปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ รถที่สองห้าหนึ่งนะครับออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานี ตะเขาจุกเกาะตะโคตโพธารามในสถานีลำดับต่อไปครับ